สวัสดีจ้า สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะ สำหรับแพทเทิร์นลายต่อไปนะจ๊ะ ที่พี่อ้อจะสาธิตให้พวกเราทุกท่านได้รับชมกัน ลักษณะของลายก็จะเป็นลายเรียบๆแบบนี้นะ ด้านหน้าและด้านหลังของชิ้นงานก็จะออกมาเหมือนกัน ลายนี้ถักไม่ยากนะจ๊ะ พี่ๆน้องๆมือใหม่ๆ ทุกท่านสามารถถักตามได้ แล้วก็นำไปปรับใช้กันนะ ลายนี้นำไปถักเป็นผ้าปูโต๊ะ ผ้าปูเตียง หรือว่าถักสบาย ก็สวยนะจ๊ะ หรือจะถักเป็นลายของตัวเสื้อก็ได้นะ ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับความต้องการของพี่ๆน้องๆเองนะ เพราะว่าคลิปนี้เป็นเพียงการสาธิตลักษณะของลายเท่านั้นเองนะจ๊ะ ส่วนอุปกรณ์ที่พี่อ้อใช้ในการสาธิตคลิปนี้ อ้อใช้ไหม Summer Soft นะจ๊ะ ขนาดเส้น 18 ตัวนี้เป็นอะคริลิก 100% นะจ๊ะ ส่วนเข็มโครเชต์พี่อ้อเลือกใช้ 0.90 มิล พี่ๆน้องๆก็ลองปรับให้เหมาะสมกับชนิดและประเภทของไหมที่ใช้ในการถักชิ้นงานดูนะ สำหรับพี่ๆน้องๆท่านใหม่ๆหลายๆท่านที่เพิ่งเข้ามารับชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะ หลังจากชมคลิปนี้จบแล้วเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็อย่าลืมช่วยกดติดตาม กดไลค์ แล้วก็กดแชร์แบ่งปันคลิปนี้ไปให้เพื่อนๆเราด้วยนะจ๊ะ กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะ เพราะว่าเวลาพี่อ้อลงคลิปใหม่ๆ เดี๋ยวพวกเราจะได้เห็นคลิปใหม่ๆพร้อมๆกัน พร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปลงมือถักกันเลยจ้า สำหรับแพทเทิร์นลายนี้นะจ๊ะ พี่อ้อก็จะขึ้นต้นโดยวิธีการถักเป็นโซ่นะ ส่วนจำนวนโซ่ที่จะใช้ในการสาธิตนั้น พี่อ้อจะถักโซ่โดยประมาณ 50 หลัก ได้จำนวนโซ่ตามที่เราต้องการแล้วนะ ต่อไปพี่อ้อจะถักด้วยโซ่8 8แล้วนะจ๊ะ ถัก double crochet ลงในหลักที่ 8 นะ แล้วก็ต่ออีก 2 หลัก ก็จะได้ออกมาลักษณะนี้นะจ๊ะ แล้วก็คั่นด้วยโซ่2ต่อไปข้ามโซ่2หลัก หลักที่1หลักที่2ถัก double crochet หลักที่3หลักที่4แล้วก็หลักที่5 3หลักเหมือนกันนะ2หลักที่3ต่อด้วยโซ่2 1 2ข้ามมา2หลักถักหลักที่3หลักที่4แล้วก็หลักที่5สำหรับแถวนี้นะแถวแรกและแถวที่2เราจะถักวิธีเดียวกัน แต่ว่าแถวที่2เขาจะอยู่สับหว่างเขาจะถัก double crochet 3หลักอยู่ตรงช่องกลางนี้นะเดี๋ยวพี่อ้อสาธิตให้ดูแต่ว่า เดี๋ยวถักแถวนี้ให้จบก่อนนะจ๊ะถักต่อกันเลยจ้า แถวแรกนะ ลักษณะของลายก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะแล้วก็ที่สำคัญเวลาเราขึ้นต้นเราขึ้นต้นแบบนี้นะช่องโป่งๆเวลาเราจบเราก็ต้องจบเหมือนกันนะจ๊ะ โซ่2ข้ามมา2หลัก1 2หลักที่3เราก็จะจบเหมือนกัน แบบนี้นะ ต่อไปแถวที่2 1 2 3พี่อ้อถักด้วยโซ่3แล้วก็พลิกกลับมา ถัก double crochet ลงในช่องนี้เลยนะ2ครั้ง แล้วก็คั่นด้วยโซ่2ข้ามมาถักลงในช่องนี้เลย3ครั้ง1 2 3ก็จะได้ลักษณะลายแบบนี้ถักไปจนจบแถวนะจ๊ะ ลักษณะลายของแถวที่2นะ ตรง เราจบแถวด้วย โซ่2แล้วก็ถัก double crochet ลงไป3ครั้ง1แล้วนะ2ครั้งที่3เราถักลงในตัวหลัก ขอโทษจ้ะ แบบนี้นะ ต่อไปแถวที่3 1 2 3 โซ่3พลิกกลับมาแล้วก็ถัก double crochet หลักที่1ถักลงไปแบบนี้นะจ๊ะ หลักที่2เราถักให้ตรงกับตัวหลักก่อนนะ แล้วเราก็ถักในช่องนี้อีก2ครั้ง เรานับรวม โซ่3ที่เราขึ้นต้นด้วยเราก็จะได้ทั้งหมด5หลักด้วยกัน แล้วก็โซ่2ถักเหมือนเดิมถักในช่องถัดไป ด้วย double crochet หรือว่าพอ1คอนะ3ครั้ง แบบนี้นะ ต่อด้วยโซ่2ถัก double crochet ในช่องนี้เลยนะจ๊ะ2ครั้ง แล้วก็ถัก อีก3หลัก 1 2ถักให้ตรงกับตัวหลักของแถวที่ผ่านมานะ เป็น5แล้วนะแล้วก็ในช่องถัดไปอีก2เราจะได้ double crochet ทั้งหมด7หลักแบบนี้นะ ต่อด้วยโซ่2แล้วก็ถักช่องถัดไป 1 2ลายนี้ไม่ยากพี่น้องลายก็จะถักด้วย double crochet สลับกับโซ่ ลายซ้ำๆนะ 2นี่ช่วงลายแรกที่เราจะถักเป็นรูป ข้าวหลามตัดนะ ลายที่2ถักเหมือนเดิม double crochet ลงในช่องนี้นะจ๊ะ2ครั้งแล้วก็บวกอีก3หลัก ต่ออีก2จริงๆแล้วทั้งหมด เราจะบอกว่าถัก double crochet รวม7หลักก็ได้นะ วิธีการก็เหมือนกัน เราจะเริ่มเห็นลาย ขึ้นมาบ้างแล้วนะ1 2ก็ข้ามมา1 2 3โซ่2 ข้ามมาช่องนี้เลย 1 2 2แล้วนะจ๊ะ 3หลักที่4แล้วก็หลักสุดท้ายก็คือหลักที่5ถักลงในตัวหลักนะ เหมือนที่พี่อ้อบอกไว้นะเราขึ้นต้นแบบไหนเราก็จบแบบนั้น 1 2 3 โซ่3เหมือนเดิม ถักทุกหลักนะ ตรงนี้จะได้ทั้งหมด7หลัก 1 2 3 4 5ถักลงไปหลักนี้นะ 1 2 3ขอโทษจ้ะพี่อ้อข้ามหลักมาหรือเปล่า 2 4 5โอ้ถูกแล้วจ้ะ5หลักแล้วนะ หลักที่6 2 4 5 5หลักขอโทษจะนับผิดนับถูกพี่น้องจ้ะ2 4 5 5หลักแล้วนะจ๊ะต่อไปหลักที่6และหลักที่7อยู่ในช่องนี้ ต่อด้วยโซ่2พอโซ่2แล้วเราก็จะเริ่มถักลายทึบ ข้ามมา double crochet ช่องแรกนี้2อีก7ครั้งเนี่ยเราจะถักลงที่ตัวหลักเลยนะ1 2 3 4 5 6 7แล้วก็เพิ่มอีก2หลัก8 9เราจะได้แบบนี้นะจ๊ะ ลายที่2โซ่2เหมือนเดิมจ้า1 2นับรวมไปเลยก็ได้นะ ถ้ากลัวว่าจะงงนะจ๊ะ2แล้วนะ3 4 5 6 7ถูกไหมเนี่ย2 2 4 6 7 2 4 6 8 10 11ขอโทษจ้ะ ตรงนี้2 2บวก7เป็น9 9บวก2เป็น11นะจ๊ะ บวกอีก2 ทั้งหมด 11 หลักนะ ต่อด้วยโซ่2 1 2 นับต่อไปเลยนะจ๊ะ 3 จะได้ไม่งงนะ 4 5 6 หลักสุดท้ายหลักที่ 7 ถักลงในตัวหลักนะ แถวที่ 4 มาครึ่งทางแล้วนะจ๊ะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะ ต่อไปแถวที่ 5 1 2 3 โซ่ 3 พลิกกลับมา เราจะเริ่มลดลงนะจ๊ะ เริ่มลดลายลงนะ ตรงนี้ก็จะเหลือ double crochet ทั้งหมด 5 หลัก นับหลักแรกด้วยเป็นหลักที่ 1 นะ 2 3 4 5 ต่อด้วยโซ่ 2 ลายเขาจะเริ่มลดลงนะจ๊ะ ถัก double crochet 3 หลัก หรือว่า 3 ครั้งนั่นเองลงในช่องเดียวกันแบบนี้นะ ต่อด้วยโซ่ 2 แล้วก็ข้ามมานับข้ามมา 2 หลัก 1 2 ถัก double crochet ลงในหลักที่ 3 นับไปทั้งหมด 7 นะ รวมหลักแรกด้วยนะ 1 แล้วนะจ๊ะ 2 3 4 5 6 7 โซ่ 2 ข้ามมาช่องนี้ถัก double crochet 3 ครั้ง ต่อด้วยโซ่ 2 ถักเหมือนเดิมนะจ๊ะ ตัวนี้เป็นลายที่ 2 นะ ข้ามมา 1 2 ข้ามมา 2 หลัก เริ่มถัก double crochet ลงหลักที่ 3 แล้วก็นับให้ได้ทั้งหมด 7 หลัก 2 แล้วนะจ๊ะ 3 4 5 6 7 โซ่ 2 ถัก double crochet 3 ครั้ง โซ่2แล้วก็นับ1 2มาถักหลักที่3นะ1 2 3 4 5หลักสุดท้ายลงที่ตัวหลัก ในส่วน double crochet ที่เป็นลายทึบก็จะเริ่มลดลงเรื่อยๆแบบนี้นะจ๊ะพี่น้องท่านใดดูไม่ทันก็กดหยุดก่อนนะแล้วก็กดย้อนมาดูใหม่ได้นะ1 2 3ต่อไปนะจ๊ะ ถัก double crochet 2ครั้ง เราก็จะได้ทั้งหมด3หลัก ต่อด้วยโซ่2ถัก double crochet 3ครั้ง โซ่2ถัก double crochet 3ครั้ง ลายก็จะเป็นลักษณะนี้นะตลอดทั้งชิ้นงานก็คือ มีลายทึบสลับกับลายโป่งแบบนี้นะ โซ่2ข้ามมา1 2หลักที่3แถวนี้ double crochet จุดนี้ก็จะเหลือแค่3หลัก โซ่2ถัก double crochet 3โซ่2 1 2ข้ามมาหลักที่3ถัก double crochet ทั้งหมด3หลักนะ เสียงที่บ้านเริ่มดังแล้วจ้ะพี่ๆน้องๆจ้ะเพราะว่า ตอนนี้ก็สว่างแล้ว น่าจะประมาณ ตีห้าครึ่งได้ละ ทุกบ้านก็เริ่มภารกิจประจำวันแล้วแต่พี่อ้อเริ่มถัก pattern ตัวนี้ตั้งแต่ ตีสี่ครึ่งแล้วเนาะ1 2 3 4 5 6แล้วก็เริ่ม ถัก double crochet หลักนี้นะจ๊ะ1 2 3โซ่2ถัก double crochet ในช่องถัดไป3ครั้ง สำหรับแถวนี้เราจะถัก ด้วย double crochet 3ครั้งสลับกับโซ่2ตลอดทั้งแถวแล้วก็จบด้วย แบบนี้นะจบด้วยโซ่2แล้วก็ถัก double crochet 1หลัก เดี๋ยวลองถักต่อกันก่อนนะ ทั้งแถวเลยนะจ๊ะ เราจะถักเหมือนเดิมเนี่ย2แถวแต่ว่าลายเขาจะสลับกันเท่านั้นเองนะไม่มีอะไรยากเลย พี่อ้ออาจจะถักเร็วหน่อย เพราะว่าจบลายแรกแล้วสำหรับคนที่จะขึ้นลายถัดไปนะ แล้วก็ข้าม2หลักนี้มาถัก double crochet หลักสุดท้าย แบบนี้นะ ในส่วนของการขึ้นแถวถัดไปเราก็จะถักเหมือนแถวที่2ทุกอย่างเลย 1 2 3ถัก double crochet ลงในช่องแรกเลยนะจ๊ะ2หลักหรือว่า2ครั้งนั่นเอง โซ่2ลักษณะของลายก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะ ในส่วนของ จบแถวแล้วก็โซ่2แล้วก็ถัก double crochet ลงไป3ครั้ง 1 2 ในส่วนครั้งที่3เราจะถักลงที่ตัวหลักนะ แถวนี้ก็จะออกมาเหมือนกับ แถวนี้จะออกมาเหมือนกับแถวที่2สังเกตไหมทุกอย่างเลย เดี๋ยวพี่อ้อจะสาธิตอีกแค่1แถวนะ เพราะว่าเป็นแถวที่เราจะขึ้นต้นลายตรงนี้ หลังจากนั้นพี่ๆน้องๆทุกท่านก็ลองถักต่อดูนะ ตรงนี้เป็นลายทึบเนาะ2 3 double crochet ในส่วนนี้ นับรวมที่เราขึ้นต้นด้วยเราจะได้ทั้งหมด5หลัก 1 2เรานับรวมก็เป็น3นะ ต่ออีก2เป็น5โซ่2ข้ามมาช่องนี้ 1 2 3ต่อด้วยโซ่2ข้ามมา1 2 2แล้วนะ แล้วเราก็ถักลงที่ตัวหลักอีก3หลัก 3 4 5อีก2หลัก 6 7นะ ลายเขาจะอยู่ เป็นแถวเป็นแนวเดียวกันเลยนะ โซ่2 1 2 3โซ่2ตรงนี้ double crochet ทั้งหมด5หลักนะจ๊ะ หลักที่1แล้วนะ 2หลักที่3หลักที่4แล้วก็หลักที่5 ขอโทษจ้ะ <laughs> พี่อ้อพูดผิดแน่เลย double crochet ตรงนี้ทั้งหมด7หลักนะ2 4 5แล้วนะจ๊ะ6 7แบบนี้นะ โซ่2ข้ามมา double crochet 3ครั้ง1 2 double crochet ตรงนี้จะมีทั้งหมด5หลัก2แล้วนะจ๊ะ หลักที่3หลักที่4แล้วก็หลักสุดท้ายหลักที่5เราถักลงในตัวหลักแบบนี้นะ ขึ้นแถวใหม่ถักโซ่3เราจะเริ่มเห็นลายที่เราขึ้นต้นแล้วนะก็ลองถักต่อกันดูนะ ต่อไปเราก็จะถัก ซ้ำๆแล้วลายไม่มีอะไรแตกต่างเลย เห็นไหมจ๊ะเราก็จะเห็นลักษณะของลายชัดยิ่งขึ้นนะลองนำไปปรับใช้กันดูนะ ในส่วนของแพทเทิร์น ที่พี่อ้อใช้ในการสาธิตลักษณะของลายก็จะเป็นแบบนี้ พี่อ้อขอขอบคุณนะจ๊ะพี่ๆน้องๆทุกท่านที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมแล้วก็ติดตามให้กำลังใจกันมาโดยตลอดนะก็ติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะจ๊ะเพราะว่าเวลาพี่อ้อลงคลิปใหม่ๆเดี๋ยวพวกเราจะได้เห็นคลิปใหม่ๆพร้อมๆกัน แล้วเจอกันคลิปถัดไปนะจ๊ะสวัสดีจ้า